สวัสดีครับพี่น้องที่รักครับวันนี้พระวจนะของพระเจ้ามาถึงพี่น้องในกิจการบทที่ หก ข้อ แปดถึงสิบห้า นะครับผมให้หัวข้อวันนี้ว่าแบบอย่างพันธกิจของสเตเฟนสเตเฟนเป็นคนหนึ่งครับที่ได้รับเลือกเป็นคนที่จะไปแจกทานให้กับพี่น้องที่อยู่ในเยรูซาเล็มเวลานั้นทั้งแม่ม่ายชาวกรีกทั้งเป็นคนทั่วไปเนี่ยนะครับและพระคัมภีร์ได้บันทึกบอกว่าฝ่ายสเตเฟนประกอบด้วยพระคุณและฤทธิเดชจึงทำการอัศจรรย์และทำการเป็นนิมิตใหญ่ท่ามกลางประชากรแต่มีบางคนมาจากธรรมศาลาที่เรียกว่าธรรมศาลาของทาสอิสระที่มีทั้งชาวไซรีนชาวอเล็กซานเดอร์กับบางคนจากซิลิเซียและเอเชียได้ลุกขึ้นพากันมาไล่เลียงกับสเตเฟนคนเหล่านั้นสู้ท่านที่กล่าวคำอันประกอบด้วยสติปัญญาและพระวิญญาณบริสุทธิ์ไม่ได้จึงลอบปลุกพยานเท็จว่าเราได้ยินคนนี้พูดหมิ่นประมาทโมเสสและพระเจ้าเขายุยงคนทั้งปวงและพวกผู้ใหญ่กับพวกธรรมจารย์ให้เกิดจลาจลขึ้นและจับสเตเฟนนำไปยังสภาให้พยานเท็จและมาและกล่าวว่าคนนี้พูดหมิ่นประมาทสถานที่บริสุทธิ์และธรรมบัญญัติไม่หยุดหย่อนเลยเราได้ยินเขาว่าพระเยซูชาวนาซาเรตจะทำลายสถานที่นี้และเปลี่ยนธรรมเนียมซึ่งโมเสสได้ไว้ให้แก่เราพวกสมาชิกสภาต่างเพ่งดูสเตเฟนเห็นหน้าของท่านเหมือนเห็นทูตสวรรค์จากพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยนะครับจะสังเกตว่าแบบอย่างของสเตเฟนอันที่หนึ่งครับแบบอย่างการทำงานของท่านพันธกิจของท่านหนึ่งท่านทำงานตามของประทานของท่านมันเกิดจากการทำงานตามของประทานของท่านสังเกตพระคัมภีร์ตอนนี้นะครับท่านถูกเลือกมาเป็นคนแจกทานแต่ของประทานที่ยิ่งใหญ่ของท่านไม่ใช่คือการแจกทานของประทานของท่านก็คือการเป็นพยานเรื่องพระเจ้าและการทำหมายสำคัญอัศจรรย์ท่านมีของประทานในด้านถ้อยคำที่ประกอบด้วยปัญญามีหลายอย่างด้วยกันครับที่ท่านทำทั้งการประกาศทั้งการทำหมายสำคัญและทั้งถ้อยคำที่ประกอบด้วยปัญญาดังนั้นเองเนี่ยนะครับท่านก็ไม่ได้จมอยู่กับแค่ไปแจกของตามที่คนอื่นตั้งเอาไว้ท่านรู้ดีว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ตั้งท่านให้ทำอะไรวันนี้เหมือนกันครับเมื่อพระเจ้าได้ทรงเรียกเราให้ทำอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับคนอื่นอาจจะคิดว่าเราเหมาะกับอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นอันนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งเพราะเราอาจจะมีความเหมาะสมในด้านนั้นจริงๆแต่เราอาจจะมีมากกว่านั้นซึ่งเรารู้ตัวเองดีครับว่าพระวิญญาณบริสุทธิ์ใช้ให้เราทำอะไร และเมื่อพระวิญญาณของพระเจ้าใช้อย่าหยุดนะครับที่จะทำสิ่งนั้นและอย่าให้ใครเป็นคนที่จะทำให้เรานั้น drop ลงไปหรือหยุดลงไปในงานที่เราควรจะทำเพื่อพระเจ้าในพระคัมภีร์เราสังเกตว่าท่านเองนั้นใช้ถ้อยคำที่ประกอบด้วยสติปัญญาซึ่งคนเหล่านั้นนะครับสู้ไม่ได้เลยนะครับมาจากที่ต่างๆก็สู้ไม่ได้พอสู้ไม่ได้ทำยังไงครับต้องปลุกพยานเท็จมาเพื่อจะมาปลักปลำท่านอันที่สองครับพันธกิจของท่านนอกจากจะเกิดจากการกระทำตามของประทานอันที่สองท่านกล้าจะทำโดยพระวิญญาณบริสุทธิ์กล้าทำยังไงครับเมื่อท่านถูกจับเข้าไปในสภาอยู่ต่อหน้าคนทั้งปวงท่านได้ยืนนิ่งอยู่ที่นั่นครับก่อนที่ท่านจะได้กล่าวทุกอย่าง คนอื่นมองหน้าท่านครับและปลักปลำท่านว่าท่านเนี่ยไปเปลี่ยนธรรมเนียมของโมเสสและบอกว่าพระเยซูทำจะทำลายพระวิหารซึ่งพระเยซูคริสต์เจ้าก็เคยโดนคำพูดแบบนี้ในมัทธิวบทยี่สิบหกข้อหกสิบเอ็ดนะครับแต่ทุกคนเมื่อมองดูหน้าท่านเห็นท่านนั้นหน้าเหมือนทูตสวรรค์เพราะอะไรครับเพราะชื่อท่านนั้นประกอบด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระเจ้าในข้อที่แปดบอกว่าท่านประกอบด้วยพระคุณของพระเจ้าแน่นอนพระวิญญาณของพระเจ้าทำให้ท่านเกิดความกล้าและท่านทำให้ท่านนั้นปรารถนาจะทำเพื่อพระเจ้าคนเราเนี่ยนะครับวิกฤตการณ์จะวัดได้ว่าเรานั้นมีพระสิริของพระเจ้าเต็มที่หรือไม่ในภาวะปกติเรามองไม่เห็นแล้วครับแต่ในภาวะวิกฤตเราจะเห็นเลยว่าคนคนนั้นเป็นคนที่พระเจ้าสถิตอยู่ด้วยและพระเจ้าเจิมขนาดไหนแบบอย่างสเตเฟนทำตามของประทานครับอันที่สองทำโดยพึ่งพระวิญญาณด้วยความกล้าขอพระเจ้าอวยพรครับ